ที่แม่ลูกก็ช่วยกันไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ ย่อมกล่าวภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้ อมาตาปุตติกภัยว่ามีอยู่สามอย่าง สามอย่างคือ มีสมัยที่ไฟไหม้ใหญ่ตั้งขึ้น ไหม้หมู่บ้าน ไหม้นิคม ไหม้นคร ในสมัยนั้น มารดาไม่ได้บุตรเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ บุตรก็ไม่ได้มารดาเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ ย่อมเรียกภัยนี้ว่าเป็นอมาตาปุตติกภัยอย่างที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก คือมีสมัยที่มหาเมฆตั้งขึ้น เกิดน้ำท่วมใหญ่ พัดผ่าไปทั้งหมู่บ้าน ทั้งนิคม ทั้งนคร ในสมัยนั้น มารดาไม่ได้บุตรเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ บุตรก็ไม่ได้มารดาเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ ย่อมเรียกภัยนี้ว่าเป็นอมาตาปุตติกภัยอย่างที่สอง ภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก คือมีสมัยที่มีภัยคือการกำเริบ กบฏมาจากป่า ประชาชนขึ้นยานมีล้อ หนีกระจัดกระจายไป เมื่อภัยอย่างนี้เกิดขึ้น สมัยนั้นมารดาไม่ได้บุตรเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ บุตรก็ไม่ได้มารดาเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ ย่อมเรียกภัยนี้ว่าเป็นอมาตาปุตติกภัยอย่างที่สาม ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ ย่อมกล่าวภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้ ว่ามีอยู่สามอย่างเหล่านี้ ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ กล่าวสมาตาปุตติกภัย ภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันได้แท้ๆสามอย่างนี้ ว่าเป็นอมาตาปุตติกภัย ภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้ไปเสีย ภิกษุทั้งหลาย ภัยสามอย่างที่มารดาและบุตรช่วยกันได้นั้นเป็นอย่างไรเล่า สามอย่างคือ สมัยที่ไฟไหม้ใหญ่เป็นอย่างที่หนึ่ง สมัยที่น้ำท่วมใหญ่เป็นอย่างที่สอง สมัยที่หนีโจรขบฏเป็นอย่างที่สาม เหล่านี้บางคราวมารดาและบุตรก็ช่วยกันและกันได้ แต่ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับมากล่าวว่าเป็นภัยที่มารดาและบุตรก็ช่วยกันไม่ได้ไปเสียทั้งหมด ภิกษุทั้งหลาย ภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้โดยแท้จริงสามอย่างเหล่านี้ มีอยู่สามอย่างคือ ภัยเกิดจากความแก่ ชราพยัง ภัยเกิดจากความเจ็บไข้ พยาธิพยัง ภัยเกิดจากความตาย มรณะพยัง ภิกษุทั้งหลาย มารดาไม่ได้ตามปรารถนาแก่บุตรผู้แก่อยู่อย่างนี้ว่า เราแก่เองเถิด บุตรของเราอย่าแก่เลย หรือบุตรก็ไม่ได้ตามปรารถนากับมารดาผู้แก่อยู่อย่างนี้ว่า เราแก่เองเถิด มารดาอย่าแก่เลย ดังนี้ มารดาก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่า เราเจ็บไข้เองเถิด บุตรของเราอย่าเจ็บไข้เลย หรือบุตรก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่า เราเจ็บไข้เองเถิด มารดาของเราอย่าเจ็บไข้เลย ดังนี้ มารดาก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่าเราตายเองเถิด บุตรของเราอย่าตายเลย หรือบุตรก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่าเราตายเองเถิด มารดาของเราอย่าตายเลย